แข็งด้วยเหรอโอ้ยเย็นเฉียบเลย
หนาวไหมเดี๋ยวนี้มันเย็นไหมคะ
Let's celebrate. สงกรานต์สงกรานต์มานี่
ดีหล่อมากเลยอ่ะ
เดมี่เย็นไหมคะ เย็นไหม มันเย็นไหมคะเดมี่ เย็นไหมเดมี่ ไหนจับมือแบบนี้สิเย็นเปล่าเดมี่จับมือแบบนี้สิเย็นไหมจุ๊ยยังไม่เย็น ไหนดูสิอีกทีอุ้ยเย็นไหมโอ้ยเย็นจังเลยเย็นเปล่า
R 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 R
อุ๊ยเย็นจังเลย
Oh, he is, isn't he?
Super.
So handsome.
หล่อมาก
No, Mark, Mark.
Dylan, look at me.
Look at Daddy. Look at Daddy.
Look at me. Look at the camera.
อายิ้มธรรมชาติ
That's it. Big eyes.
เดมี่ไม่ต้องบอก big eye.
Big eye แล้ว วันนี้เป็นวันสงกรานต์ใช่ไหม ใช่เหรอ
ยิ้มเห็นฟันให้ดีหน่อยสิ
ดอกไม้ติดเหรอ โอ้โห
มีใจตูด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 
เหมือนยายเหมือนยาย
กับพันธุ์แม่สวยค่ะเอาใหม่เอาใหม่
นี่ไง8 7 6
ยิ้มยิ้มใหญ่หวานๆหน่อยเออ มองหน้ายายด้วยสิ ยิ้มหวานๆให้ยายด้วย
Smell good.
เฉียบ
ล้างเท้าล้างเท้า
อันนี้ล้างเท้า
Thank you, Jenny.
อวยพรอวยพร
Okay, thank you, Jenny.
อ่ะเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้เทใส่มือ เก่งเก่งลูก
อ่า
โอเค ตายายตายาย
ตากับยาย
โอ
อ่าแม่เอาโทรศัพท์เดี๋ยวถ่ายให้
เค ขอบใจมากขอบใจมากโอ้ ย โอ้ยใจมากคุณเต้ใจมาก ใจมากล้างล้างล้าง
โอ้เย็นเฉียบเลย
โอเค
ถ่ายให้ย่าหน่อย
อ่า โอเค
โอเค
ตรงนี้เท้านี่เท้านี่อ่ะเดี๋ยวพี่เทเทนี่อ่ะเดี๋ยวพี่เทเทเท้าเท้า เท้าอ่า
Okay, for everybody.
อ่ะพี่ดิแลนด้วย อ่ะเดี๋ยวพี่ไปไปตรงกับยายไปตรงกับยายนี่อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่อันนี้เอาอันใหญ่
นี่ย่าก่อนนะย่าย่าย่า
ย่าก่อนเลย
อะไร What happened?
เอาอีกนะพี่เอาอีก
นี่ย่าก่อนนะย่าย่าย่า
ย่าก่อนเลย
อ้าว แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเปลี่ยนชุด
ไปไปไป
เปลี่ยนชุด มาเดี๋ยวนี่ เอาย่าด้วยอ่ะ ย่าด้วยย่าด้วยโอ้ย่าด้วย
โอเค
โอเค ได้ เก่ง ว้า โอ้ เจริญร่ำรวย
โอเค
อ่ะช่วยกันเทแล้วให้พี่ดิแลนช่วยเทหมอมีแล้วเอาน้ำแข็งใส่ในนี่เลยพี่
นี่มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปเจอไป
เอาน้ำแข็งใส่นี่แล้วรดมือหม่ามี้เย็นๆเลยนะ รดให้หม่ามี้เย็นๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้เดนี่ เก่งมาก โอเค
มานั่งตักแบบนี้พี่น้อยเอา